เปิดขายสติกเกอร์ไลน์กับทำเพจแล้วนะครับ ถ้าสนใจสามารถไปติดตามรับชมก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Scarlet Nexus กันใน part ที่ 13 กันแล้วนะครับผม part ที่แล้วนะครับ ลืมคุยไปคนหนึ่ง คือ ฮานาบิ
ユイトっていつも優しいよね。
นะครับ โอเค เพราะงั้นเรามาคุยกันก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับ นายนี่ใจดีเสมอเลยนะ
そんなことないと思うけど、
คิดว่าไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ
特別優しくできるほど
คิดว่า
できた人間じゃないよ。
ฉันก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง <laughs>
自覚がないんだね。
นายไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
そういうところだよ。
เนี่ยแหละ
ユイトがかっこいいなって思うのは。あ、
สิ่งที่ทำให้นายเป็นคนพิเศษ อ๋อ แต่ว่าอย่าคิดมากนะคือก็คิดว่านายเนี่ยพิเศษใน
その、変な意味じゃなくて、ね。友達として、その、
แบบว่า
かっこいいなって思ったこと。
แบบคนเป็นเพื่อนนะ ความสัมพันธ์ถึงระดับ3กดใช้ Ctrl F1 F2 F3 F4 โอเค
最近ね、
ตรงนี้คิดว่ารู้จักเธอมากขึ้นนะ
ユイトのこと前よりもっとわかるようになった気がする。
俺も花火のこと分かってるつもりでいたけど、
ฉันก็ คิดว่ารู้จักเธอดีแล้ว แต่ก็
新しい発見ってあるよな。
ยังคงเจออะไรใหม่ๆจากเธอเสมอเลยเนี่ย โอเค มาแล้วเรามาเริ่ม ช่วงต่อไปกันเลยนะครับ
少しでも休んでおいた方がいいな。
เอาอีกแล้ว ควรพักสักหน่อย จะนอนไม่ได้นอนอีกแล้ว อะไรเนี่ย
吹雪連隊長からのメッセージ。
ข้อความจาก พลตรีฟูบุกิ
吹雪だ。現状の報告を受けたい。
ฟูบุกิเองนะ ขอทราบสถานการณ์ปัจจุบันด้วย
この間の場所で待ち合わせよ。
ไปเจอกันที่ที่เราเคยเจอกันก่อนหน้านี้
吹雪連隊長からメッセージが届いた。
ฉันได้รับข้อความจากพลตรีฟูบุกิคนอื่นได้รับด้วยไหม
みんなにも来ているか。
俺のところにも来てた。
ฉันก็ได้เหมือนกัน
私も
ฉันด้วย เห็นว่าเขากำลังพูดถึงเขตที่ปลอดภัยอะนะ
この間の場所ってセーフゾーンのことだよね。
監視されていると言っていましたし、
เขาบอกว่าเขากำลังถูกจับตาดูอยู่
念のためぼかしたんでしょうね。
ดังนั้น ก็เลยมั่นใจว่าเขาอยากระมัดระวังตัวนะ
でも吹雪連隊長はスプリング製薬の人
แต่ว่า พลตรีฟูบุกิอยู่กับสปริงฟาร์มาซูติคอลไม่ใช่เหรอ
でしょ？あの工場みたいな場所のこと
คิดว่าเขารู้เรื่องโรงงาน
知ってるのかな？
ที่ผลิตยาแอมพูลพวกนั้นไหม
知らない方がおかしいでしょうね。
ก็แปลกแหละ ถ้าเกิดเขาจะไม่รู้นะ
このタイミングでの呼び出しは
เขาจะมีจุดประสงค์ในการเรียกประชุมเร็วขนาดนี้ก็ได้นะ
何か意図があるのかもしれんな。
海抜軍病院でアンプルを処方されたんだから、
การที่โรงพยาบาลโอเซฟสั่งจ่ายยา
政府は何らかの形であの工場の製品を仕入れてるんだよな。それを吹雪連隊長が
พลตรีฟูบุกิ
橋渡ししているとも考えられるのか。
จะถือว่าเป็นคนกลางได้ไหมนะ ถ้าจะพูดถึงเกี่ยวกับยาที่ผลิตออกมานะครับ
吹雪連隊長も敵ってこと？
แต่เขาว่าเขาก็เป็นศัตรูด้วยเหรอ
私たちに便宜を図ってくれたのに。
ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามช่วยเราทุกอย่างแล้วก็ตามนะ
それ自体が政府に従順なふりをするための
บางทีอาจจะเป็นวิธีที่เขาใช้เพื่อแกล้งทำเป็นเชื่อฟังรัฐบาลก็ได้นะ
手段の一つだったのかもしれない。疑うことは簡単だけど、
เราจะนั่งจับผิดเจตนาของเขาไปทั้งวันก็ได้
まずは話を聞いてみよう。
แต่ว่าคิดว่าไปถามเขาตรงๆน่าจะดีกว่า
ユイトは大胆ですね。
ยูโตะนายนี่
でも
สุดยอดเลยนะ
まずは人を信じようとす。
ซับหาย
ユイトがお人よしだから、
ก็เพราะว่ายูโตะจริงใจนะสิ
私たちが疑り深くてちょうどいいのかも。
ฉันว่าความสงสัยของเรา อาจจะช่วยได้นะ
かもしれないな。
อาจจะจริงก็ได้ เฟส7นะครับ ได้ข่าวว่าเกมนี้มี 12 เฟส ก็คือเหลืออีก5นะครับ ไม่นับ
すまないね、こんなところに呼び出して。
ใช่ไม่นับ ขอโทษที่ต้องพูดตรงๆนะ
この間はルカの行為に甘えたけれど、
ถึงแม้ครั้งที่แล้วฉันจะตอบรับคำเชิญอันใจดีของลูก้า
あまり頻繁にあのアジトへ行くのは危険だからね。僕の監視役に気づかれてしまう可能性が高い。
แต่ก็มีโอกาสสูงที่ทีมเฝ้าติดตามฉันจะสังเกตเห็นได้
ご配慮ありがとうございます。
ขอบคุณนะครับ
セーランでの情報は渡るから聞いている。
วาตารุบอกฉันเรื่องที่เกิดขึ้นในเซรันแล้ว อะไรนะ
大丈夫なんですか？
มันจะไม่เป็นไรเหรอ
吹雪連隊長のご実家は
ครอบครัวของคุณก็เป็นสปริงฟาร์มาซูติคอลนี่
スプリング製薬の。
だからこそさ、
นั่นแหละคือสาเหตุที่ฉันทำเรื่องนี้
自分の家の背信行為を告発することで
การรายงานความผิดของครอบครัวตัวเอง
政府からの信用が上がる。
ทำให้รัฐบาลเชื่อใจฉันมากขึ้น
それに、
นอกจากนี้
あの研究所設立を最初に提案したのは
ฉันกับ คาเรนเป็นคนแรกที่เสนอเรื่องสถ
僕とカレンだからね。
านีวิจัยนี้นะฮะ
え？
ฮะ ฉันคิดว่านายคงรู้จักอลิสอยู่แล้ว
アリスのことはもう知っているね。
เธอถูกกักตัวอยู่ในสถานีนั้นในฐานะ
彼女はまだ怪異の姿であの研究所にいる。僕らは悪用されることを承知で、
ผู้มีพลังพิเศษนะ เราล่อลวงเซรันมาเพื่อปกป้องเธอ
アリスを守るために
โดยที่รู้ว่าพวกเขาจะใช้การวิจัยในทางที่ผิด
セーラン氏をそそのかした。その結果が
ผลลัพธ์ที่ได้คือหลอดแก้วและเหตุการณ์กบฏ
あのアンプルと反乱だ。
พวกเรานี่
愚かだったと
มันโง่จริงๆ
思っている。
この国は
บ้าเอ้ย เกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้กันเนี่ย
どうなっているんですか。セーラン市も反乱を起こしたとはいえ、
เซรันอาจยุยงให้เกิดการกบฏ แต่ว่าพวกเขาก็ยังเป็น
同じニューヒムカの町です。
คนเมืองชินฮิมุกะเหมือนกับพวกเรานี่นะ
スオウでは人体実験、
โซทำการทดลองกับมนุษย์
セーランでも同じような真似をしている。
แล้วก็เซรันก็ยังทำแบบเดียวกันอีก
全ては怪異という脅威に対する武器の開発だ。
น่าจะพูดถึงวิจัยไปเพื่อต่อต้านพวกไคนะครับ
片方は超能力を強化する方針を進め、
คนหนึ่งเรื่องจะเสริมสร้างพลัง
もう片方は
และอีกคนหนึ่งสำรวจวิธีการควบคุมพวกไคด้วยตัวเอง
怪異そのものを御する方法を模索している。
ใช่แหละ
怪異って
พวกไค
一体何なんでしょう。
คืออะไรกันแน่เนี่ย
断絶の春以降。
โอ้โห ซับหาย
そうだよね。あとは
จริงด้วย
断絶の帯で生まれるらしいってことぐらい。
เท่าที่เรารู้ก็คือพวกมันเนี่ยถูกสร้างขึ้นในแถบการสูญพันธุ์เท่านั้น
野生動物の突然変異ではないかと言われているが、
มีคนบอกว่ามันเป็นสัตว์ป่าที่เกิดการกลายพันธุ์อย่างกระทันหัน แต่ว่า
本当に野生種なのだろうか。
พวกมันเป็นสัตว์ป่าจริงๆหรือเปล่าเนี่ย คนยังกลายเป็นพวกไคได้เลย
怪異の正体そのものすらも
เป็นไปได้มากว่ารัฐบาลกำลังซ่อนสิ่งที่พวกเขาเป็นอยู่นะ
政府が隠蔽している可能性がありますよね。
หรือว่าเกิดจากคน
やはりそこだな。
เรื่องนั้นก็ดูสำคัญนะ
え？
ฮะ
一般市民も
แม้แต่คนทั่วไปก็สัมผัสได้ถึงความผิดแปลกของพวกใครนะครับ
怪異に何か異質なものを感じているのは間違いない。だからこそ
เพราะฉะนั้นแล้ว
そこをつく
โอ้โห ซับหายเรือนวัว
例えば、
โอ้โห ไม่รู้เรื่องเลย
兄さんが反乱の時にそうしたように。
その通りだよ。かつて僕とカレンは、
โอ้โห ซับหายอย่างนี้
だが、証拠となる決定的な映像は見つけられなかったし、カレンの人格を盾にされて、
โอเคคือ ไม่สามารถหาหลักฐานมาทำอะไรกับเรื่องนี้ได้
僕も動けなくなってしまう。
แล้วก็พลตรีฟูกิ ก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างสะดวก เพราะว่าเขาขู่คาเรนไว้นะครับ
だから政府のスパイをさせられるようになったんですね。
งั้นนี่ก็เป็นเหตุผลที่นายยอมให้รัฐบาลเปลี่ยนนายเป็นสายลับ
ああ。
ใช่
人格矯正の
โอ้โห
確かに
พอนึกดูแล้ว
ナギが退院してきた時、ナオミの怪異化のことを全く知らないような素振りだった。
โอ้ ซับหายรัวๆ
でもそんなことをしたら脳にダメージが残りませんか？
ก็คือพูดถึงเรื่องที่ว่านากิโดนล้างสมองนะครับ แล้วก็เรื่องของฮานาบิ ไม่ใช่ นาโอมิ กลายเป็นพวกใครไป
特定の記憶だけを君たちも同じ。
だから。
โอ้โห ถ้าซับจะหายทุกช่องขนาดนี้
そう。今なら政府の非人道的な行為の証拠として
โอเคเราสามารถส่งข้อมูลผ่านอาราฮาบากิไปยังประชาชนทุกคนเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมของรัฐบาล
データを全国民に転送できる。荒はばきを使えばね。
ประชาชนก็พร้อมจะรับฟังแล้วตอนนี้
荒はばきにアクセスできるんですか？
สามารถเข้าถึงได้ด้วยเหรอ
ああ。
ใช่
君たちがセーランに一度しか使えない臨時パスが支給されている。
ฉัน ตอนนี้มีบัตรผ่านที่สามารถใช้ได้ครั้งเดียวนะ
しかし、ナギから奪った記憶は
แล้วความทรงจำของนากิที่ถูกขโมยไปน่ะถูกเก็บไว้ที่ไหน
どこに保管されているんですか？
前に君たちが侵入した
คิดว่าพวกเขาเก็บมันไว้ในโรงพยาบาล OSF เก่าที่พวกนายเคยเข้าไปนั่นแหละ
旧海抜軍病院だと思う。確実な情報でなくて申し訳ないが、
ขอโทษด้วยนะที่ไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดกว่านี้
あそこは超能力研究のための施設だからね。
สถานีนั้นเคยใช้ในการวิจัยพลัง
確度は高い。
มีความเป็นไปได้สูงที่ว่ามันจะอยู่ที่นั่น
隊の再編成完了。
隊の再編成。そうか、そんな話をしていましたね。
จัดระเบียบใหม่ ลืมเรื่องนั้นไปเลย
私は
ฉัน
ユイトの隊に残る。
อยู่หน่วยยูโตะ อันนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากได้เหมือนกัน
私だってこんな世界は。
そうか。それじゃあ、
โอเค เข้าใจแล้ว
花火だけ転出ということでいいね。
สรุปว่ามีแค่ฮานาบิคนเดียวที่ต้องย้ายใช่ไหม
待ってください。私も残ります。
เดี๋ยว ฉันก็อยากจะอยู่หน่วยนี้ด้วยเหมือนกัน
花火
ก็คือเกิดการย้ายหน่วยขึ้น
いいのか？
แต่ว่า
その時はその時よ。
ถ้าถึงตอนนั้นค่อยว่ากันอีกที
だっていろんな嫌なこと知っちゃったんだよ。
หลังจากเรื่องแย่ๆที่เราได้รู้มาทั้งหมดนะ
仲間が何とかしようって頑張ってる時に
จะมานั่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรไม่ได้หรอก
私だけ知らんぷりなんてできないもん。
ในเมื่อเพื่อนกำลังพยายาม ที่จะทำอะไรสักอย่างอยู่
実家に迷惑がかかるけど
ไม่สนใจเหรอว่า
本当にいいんだな。
ท้ายที่สุดแล้วจะนำปัญหามาสู่ครอบครัวเนี่ย
うん。っ
ไม่เป็นไร
ていうか、
จริงๆแล้ว
おじさんだけじゃなくて
เริ่มสงสัยแล้วว่าไม่ใช่แค่ลุงที่รู้
お父さんたちも本当は知っているんじゃないかって
แต่ว่า บางทีพ่อของฉันก็อาจจะรู้ด้วยก็ได้
疑いたい気分。
そう。
โอเค
ありがとう。
ขอบคุณนะ
助かるよ、花火。
ฮานาบิ ความช่วยเหลือของเธอมีความหมายมากๆ
それじゃあ、怪異課の記憶データの件、僕が行ければいいんだけれど、
ฉันเองก็อยากจะไปที่โรงพยาบาลเหมือนกันแต่ว่า
荒幅家へのアクセス権を奪われるのも困るから、
ไม่อยากให้พวกนั้นยกเลิกสิทธิ์การเข้าถึงอาราฮาบากิ
今は動けないんだ。
และต้องหลบๆซ่อนๆไปก่อน
ユイトも目立っているのは間違いないし、
นายสร้างปัญหาไว้เยอะเลยยูโตะ
病院への潜入は2 度目になるから、
ต้องระวังตัวไว้ให้ดี นี่จะเป็นครั้งที่ 2ที่นายบุกเข้าไปในโรงพยาบาล
くれぐれも慎重にね。
はい、分かっています。
เข้าใจแล้วครับ
そうだ。
อ๋อแล้วก็
今から姉には劣るが、
ฉันอาจจะไม่เก่งเท่าพี่สาวแต่ว่าก็ยังเขียนโปรแกรมได้บ้าง
僕もそれなりにプログラムを組めるからね。潜入の時にはこれを使ってくれ。
ใช้สิ่งนี้ ช่วยในการแทรกซึมนะ
ありがとうございます。
ขอบคุณมากครับ
それじゃあ、
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอให้โชคดี
よろしく頼むよ。
ได้รับโปรแกรม
これからもよろしくね、ユイト隊長。
こっちこそ。
<laughs> อยู่ข้างผู้บัญชาการยูโตะดีใจมากที่ได้ทำงานเป็นทีม
結局隊のメンバー全員で一緒に行動できることになって、すごく心強いよ。
みんな思いは一緒ってことかな。
เราจะผ่านไปด้วยกันนะ โอเค รีบไปโรงพยาบาลดีกว่านะครับ รับหายรัวๆเลย น่าเสียดาย แต่ก็พอจะประติดประต่อเรื่องได้อยู่เนาะ ข้อความขึ้นมา ฟูบุกิเองนะ ขอทราบสถานการณ์ปัจจุบันด้วยเจอ อ๋อ อันนี้มันข้อความตะกี้ โอเค เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของนาโอมินะครับ โอ้ สมาชิกมีเยอะเลย ฟูบุกิบอก เดาว่ามีคนจากเซรันแทรกซึมเข้ามา ซูโอคงพยายามใช้ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในการโจมตีครั้งใหญ่ของพวกใครเพื่อจัดการเรื่องนี้ โซรุบอกว่าดังนั้นโอเซฟที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ซึ่งมาที่นี่เพื่อกำจัดพวกใครเท่านั้น ก็บังเอิญอยู่กลางสนามรบพอดี เดี๋ยวก่อนนะ สรุปว่านาโอมินี่กลายเป็นพวกใครโดยบังเอิญเหรอ เออเนาะ น่าจะใช่ มาแดงในห้อง ห้องบอสอีกแล้วนะครับ ถ้าบอสตัวเดิมยังอยู่นี่เป็นแม่งแหละ
データが保管されてそうな場所はないな。
คือเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้เก็บข้อมูลอะไรไว้เลยนะเนี่ย
というか
ไม่เห็นอะไรที่เหมือนอุปกรณ์วิจัยด้วยซ้ำ
研究設備らしいものも全然。
おそらく地下施設だと思うのですが、
คิดว่าสถานที่จะอยู่ใต้ดินแต่ว่าก็ไม่มีบันไดจากชั้นหนึ่งลงไปข้างล่างเลยนะ
1 階には地下に降りられそうな通路はありませんでしたよね。
しらみつぶしに探すしかあるまい。
เราคงต้องค้นหาพื้นที่ด้วยตัวเองแล้วแหละ
ナギがここで
ถ้าที่นี่เป็นที่ที่พวกเขาปรับปรุงบุคลิกภาพของนากิแล้วก็
人格矯正を受けたのなら、
ข้อมูลของเขาก็ควรจะอยู่ที่นี่ด้วย
データもここにあるはずだ。
ナギ、あの後
นากิ
無事に逃げられたかな。
สงสัยจริงว่าเขาหนีไปได้ไหม
俺はみんなに助けてもらったけど、
ฉันมีพวกนายคอยช่วย แต่ว่า
ナギは
นากิล่ะ
一人で。
เขาอยู่คนเดียวนะ
相変わらずお優しいな、
ยังใจดีเหมือนเดิมเลยนะ
ユイト。
ยูโตะ เอาอีกแล้วเหรอ
ナギ！
นากิ
やっぱり戻ってきてくれたな。
ในที่สุดก็กลับมา
だって
แน่นอนอยู่แล้ว ต
俺たち親友だもんな。
้องกลับมา อ้าวนึกว่าจะพูดต่อก็เพราะเราเป็นเพื่อนรักกันนี่นะ
ユイト
ยูโตะ
ナギはさらなる人格矯正を受けたようだ。
ดูเหมือนว่านากิจะได้รับการฟื้นฟูบุคลิกภาพหนักกว่าเดิมอีก
この前会った時。
อ้าวซับหาย
人格矯正だ。
ฟื้นฟูบุคลิกภาพเหรอ
安心しろよ、ユイト。
ไม่ต้องกังวลไปหรอกยูโตะ
お前の命だけは
เขาบอกฉันมาโดยเฉพาะว่า
助けてやるように言われてる。
นายเนี่ยต้องมีชีวิตอยู่ คือหมายถึงว่าพาไปแบบเป็นๆ
やめてくれナギ、お前とは戦いたくない。だったらおとなしく俺と来い。
โหตก
でもユイト以外は邪魔だしぶっ殺すぜ。さあどうするユイト。
ナギがここまでの戦闘能力を持っていたとは。俺たちもサスを駆使して戦わねば歯が立たんぞ。
ナギ、人格矯正なんかに負けないで。あんなにユイトと仲良かったじゃない。
だからだよ、
ดื่มก่อน
親友の俺が導いてやるんだ。
ใช้ขวัญได้ด้วยเหรอ เอ้าหายไปไหนวะเนี่ย
正しい道へな。
力を貸そう。あんな風に突然人格が変わるものを大勢見てきた。
ลุมพลังแห่งการลุม
早く調査を始めるべきだった。
そうしたらあなたが人格矯正を受けさせられていたはずです。今はナギを止めることに全力を尽くしましょう。
อุ้ยดีนะ อุ้ยถึกเอาเรื่องเนี่ย เฮ้ยเราใช้นี่ได้แล้ว มานากิ จะโหดสักแค่ไหน มาดูกัน
なんだかすごく気持ちいいな。
อุ้ยเดี๋ยว อุ้ยเปิดเหมือนกัน
ああ、力が溢れてくる。なんだかすごく気持ちいいな。
เหลือ9วิ9วิ ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง
どの程度が本気か。
พอแล้วพอแล้ว อุ้ยเดี๋ยวโอ้ดื่ม อุ้ยเดี๋ยว
さすがだな、つぐみ。
ทำไมโหดขนาดนี้เนี่ย ทำเอาไม่กล้าเข้าใกล้เลย อุ้ย มา อุ้ยจะหนีดิอุตส่าห์เปิดอันนี้มา อุ้ยโห อื้อเรียบร้อย มารวมพลังกันตอนสุดท้ายพอดี
今の一撃は見事でしたね。
เรียบร้อย โห1สู้กับ5แย่หน่อยนะ ยังไม่จบแค่นี้หรอกเอ้ยเดี๋ยวนี่มันอาวุธของ ของ ลืมชื่อไปแล้วโทษที โอ้ย โหดจัด เวรกรรมปวดหัวแล้ว อย่าบอกนะว่าเป็นแบบนั้นอีกแล้ว ถ้าเกิดว่าสลบไประหว่างสู้แล้วก็ อ้าวสลบจริง
ユイト、
ยูอิโตะ
怖かったわね。
รู้ว่ามันน่ากลัว
もう検査は終わったわ。
เพราะเขาสอบเสร็จหมดแล้ว
ほら、お母さんの方を見て。
จริงๆนะ ไหนขอแม่ดูหน้าหน่อย ผมสีม่วงเหรอ
泣かないで。
ปลอดภัยแล้ว
もう大丈夫。
ไม่เป็นไรแล้วตอนนี้
お母さん。
เอ้ยเดี๋ยวนะเรื่องราวของ I07 มันเหมือนเรื่องของเราเลยนี่หว่า
お母さんの夢か。
ฝันถึงแม่เหรอ ทำไม
どうして今さら。
ถึงมาฝันเอาตอนนี้นะเออเหมือนเรื่องเราเลย
そうか。
จริงด้วย
この天井、
เพดานนี้
子供の頃入院していた部屋に似てるんだ。
เหมือนห้องพักในโรงพยาบาลตอนฉันยังเด็กเลย
匂いも。
กลิ่นนี้ก็ด้วย
匂い。
กลิ่นเหรอ
ここはどこだ。
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ใช้พลังจิตไม่ได้
超能力が。
ใช้พลังไม่ได้เหรอเนี่ย
超能力は使えないよ。
ที่นี่น่ะ
その高速具には君の超能力を無効化するように調整する装置が仕込まれているんだ。
นายใช้พลังไม่ได้หรอกนะ พูดซะยาวเลยซับสั้นนิดเดียว
バカだね。
นายนี่มันโง่จริงๆ
おとなしく救国の英雄に収まっていればいい目を見られただろうに。
สิ่งที่นายต้องทำก็แค่เล่นบทฮีโร่ผู้รักชาติ แล้วก็จะได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้วแท้
あなたは。
ๆนายเป็นใครเนี่ย
この施設のしがない職員だ。
ก็แค่เจ้าหน้าที่ธรรมดาคนหนึ่งของที่นี่
君が子供の頃にも何度か会っているけれど、もう覚えていないだろうね。
เราเคยเจอกันหลายครั้งแล้วตอนที่นายยังเป็นเด็ก แต่มั่นใจว่าจำไม่ได้หรอก
俺があなたに？
เราเคยเจอกันเหรอ
君はここに入院していたことを忘れてしまったのかな。
นายลืมช่วงเวลาที่อยู่ในโรงพยาบาลกับแม่ไปแล้วเหรอ
ということは、
หมายความว่า
ここはまだ
ที่นี่ยังอยู่ในโรงพยาบาล OSF เก่าสินะ
旧海抜軍病院の中のどこかなんだな。
หน้าตามันนิ่งมากเลย
それより、俺の仲間はどこですか？
เพื่อนฉันอยู่ที่ไหน
さあ、君の仲間のことは僕の管轄外だから。
ไม่รู้ เพื่อนแกอยู่นอกเขตอำนาจดูแลของฉัน
僕はベルペッパー担当なんだ。
ฉันดูแลแต่เสื้อผ้าเท่านั้นแหละ โอ้โห ดูแลเสื้อผ้าแต่เดินมาอย่างนี้
ベルペッパー。無能力者のことですね。
อ๋อ ไม่ใช่เสื้อผ้า คือดูแลคนที่ไม่มีพลัง แต่ว่าซับมันขึ้นอย่างนั้น อ๋อ หมายถึงคนที่ไม่มีพลัง
そう、君はトラバース兄弟の実験を。
ถูกต้องแล้ว
君はカレンやルカと違って超感覚刺激ホルモンの固着率が低下してきているようだね。
ดูเหมือนว่าระดับฮอร์โมนพลังจิตของนายกำลังลดลง ต่างจากคาเรนแล้วก็ลูก้านะ
え？
อ๋อ อะไรนะ คือเป็นสาเหตุให้เราปวดหัวเหรอ
そういえば君が突然念力を発現させた時も、
ว่าไปแล้วพลังจิต ของนายเนี่ยถูกกระตุ้นภายใต้สถานการณ์ที่ไม่ธรรมดาเลย
本来のベルペッパー改造とは異なったプロセスだったな。もともとベルペッパー、
เอาหาย
少し聞き取りをさせてほしい。
ขอถามคำถามหน่อยจะได้ไหม เดี๋ยวนะ
待ってください。俺がベルペッパー？
ฉันเป็นคนไม่มีพลังเลยเนี่ย
ああ、ベルペッパーだった頃の記憶も欠落しているのか。
อ๋อ ความทรงจำตอนที่นายยังเป็นตัวสำรองก็หายไปด้วยสินะ
これは厄介だな。
แบบนี้คงยุ่งยากแล้วสิ
どうやら君は子供の頃のことをよく思い出せないとか、
โอ้โหซับหาย แน่ใจว่านายเคยประสบกับภาวะความจำเสื่อมฉับพลัน
急に記憶が飛ぶなんてことに心当たりがあるだろ
หรือมีปัญหาในการจดจำวัยเด็กของนาย
ちょ
เดี๋ยวก่อนนะ
っと待ってください。
ช่วยอธิบายให้มันเข้าใจกว่านี้หน่อยได้ไหมเนี่ย
わかるように説明してください。
う。やれやれ。
ง่ายๆนะ
簡単な話だよ。君はベルペッパーとして誕生した。
ก็คือ นายนะเกิดมาเป็นพวกห่วย พวกไม่มีพลังนั่นแหละ
それでお母さんと一緒にこの病院へ入院したんだ。
ตอนนั้นนายกับแม่เข้ารักษาที่นี่ เพราะตอนนั้น
当時はまだここが海抜軍病院だったからね。ベルペッパーに対して後天的に超能力を発現させると
ที่นี่ยังเป็นโรงพยาบาล OSF อยู่ เรารู้ว่าพวก ไม่มีความสามารถได้รับพลังที่แข็งแกร่งได้
強い超能力者を生み出せることが分かっていてね。我が国ではベルペッパーは例外なくこの病院に収容して
ประเทศนี้ส่งพวกคนไม่ได้เรื่องทั้งหมดมาที่โรงพยาบาลนี้
投薬実験を行うことになっている。
ที่เราทำการทดลองทางการแพทย์กับพวกเขา
俺が
นี่
ベルペッパ
ฉันห่วยเลยเนี่ย
ー、無能力者。
คือหมายถึงแบบ ฉันไม่มีพลังมาตั้งแต่เกิดแล้วเนี่ย
とにかくもう一度眠ってもらおう。
ไม่ว่ายังไงก็ตาม ได้เวลานอนแล้ว อ๋อ คือเกิดมาไม่มีพลังก็เลย ต้องคอย
くそ、
กินยา
眠気が。
บ้าเอ้ย ลืมตาไม่ไหวแล้ว
ユイト！
ยูโตะ เอ้า ลงทุนมาช่วยถึงนี่เลย
大丈夫か、ユイト。
ยูโตะ ไหวไหมเนี่ย เฮ้ยลงทุนมาช่วยถึงนี่เลย
吹雪
พลตรีฟูบุกิ
連隊長、どうして。
เป็นไปได้ยังไง
吹雪連隊長が私。
อ้าวทราบหาย
ここへの潜入が危険なことは分かっていたからね。
รู้ว่าการแทรกซึมเข้ามาที่แห่งนี้มันอันตรายแต่ว่า
何かあれば
ฉันเตรียมพร้อมไปแล้วถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้น
動けるように待機していた。
ありがとうございます。
ขอบคุณมากนะครับ
みんなも
ดีใจที่
無事でよかった。
ทุกคนปลอดภัย
すみません連隊長。
ขอโทษครับท่านพลตรีแต่ว่าเราไม่สามารถดึงข้อมูลความทรงจำของนากิมาได้
結局ナギの記憶データは。そうだ、
จริงด้วย
ナギは
นากิล่ะ
あの後どうなったんだ。
เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
ユイトがいきなり倒れて
นายล้มลงกระทันหัน
ナギに捕まっちゃって、
ก็แล้วนากิก็ใช้นายเป็นตัวประกันน่ะ
それでナギがユイトを盾に。
あなたは危険な状態に見えましたから、
พอเรากลัวว่านายจะเจ็บตัวก็เลย
僕たちも迂闊に手を出せませんでした。
โจมตีพวกเขาไม่ได้ ถึงโจมตีเขาไม่ได้
私たちは
พวกเราถูกขังอยู่ในห้องที่มีอุปกรณ์ประหลาด
変な設備のある部屋に閉じ込められた。
คิดว่ามันน่าจะใช้สำหรับการฟื้นฟูบุคลิกภาพอะนะ
多分あれが人格矯正施設。
だが人格矯正。
โอเค
うん。
ก็คือท่านพลตรีมาช่วยแหละ
ごめん。
ขอโทษนะ พวกนายช่วยฉันไว้ตลอดเลย
みんな、ありがとう。俺、いつも助けられてばっかりだな。
待って、
เดี๋ยวก่อน
怪異が
ดูเหมือนว่า มีพวกใคร
集まってきてる。
กำลังรวมตัวกัน
警報器は切断してあるが、
แต่สัญญาณเตือนภัยแล้วแต่พวกนั้นจะรู้แล้วว่ายูโตะกำลังหนีอยู่ตอนนี้
あちらさんはユイトが逃げようとしていることは知って。
とりあえず病院から脱出するんだ。
เราต้องรีบไปจากโรงพยาบาลแล้ว ฉันบอกทางออกให้วาตารุไปแล้ว
脱出ルートは渡るに知らせてある。
ฉันจะถ่วงเวลาพวกมันเอง
ここは僕が引き受けよ
でも。
แต่ว่า
う。これでもセプテントリオンだからね。
อย่าลืมว่าฉันเป็นเซปเทนทิออน
一人でも十二分に戦える。
ฉันเอาตัวรอดได้
それと
แล้วก็เอานี่ไปแล้วกัน
ユイトにはこれを預けておく。
อย่าทำหายละ
絶対になくさないでくれよ。
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
何ですかこれは。
อันนี้มันคืออะไรครับ
ここを出たら説明するよ。
เดี๋ยวไปจากที่นี่ก่อนแล้วจะบอกนะ
今は時間がない。
ตอนนี้ไปได้แล้ว
早く行くんだ。
อยู่ไปก็เกะกะเปล่าๆนะ
君たちがいると足手まといだからね。
はい、
อ๋อโอเคครับ
わかりました。
เข้าใจแล้ว
ユイト、
ยูโตะ
この辺りにテレポート可能な安全地帯は見当たりません。
ไม่เห็นมีพื้นที่ปลอดภัยแถวนี้ teleport เราต้องวิ่งแล้ว
走りましょう。
ああ、
รับทราบ
わかった。風紀連隊長、
พลตรีฟูกิลองตัวด้วยครับ
気をつけて。
เอ้าเป็นกรรม
俺が無能力者
เดี๋ยวเคลียร์นี่ก่อน
ベルペッパーだったなんて、ショックというより
งงมากเลยตกใจกันกว่าจะรับไหว
正直ピンとこない。
โอ้โหเดี๋ยวแล้ววิ่งเข้ามาฟันอะไร
いろんなことがありすぎて、もう何が何だか。
โอเค งั้นเราก็
ナギがユイトをさらったのは
นากิคงโจมตียูโตะตามคำสั่งของรัฐบาลนิฮิมุกะ
ニューヒムカ政府の命令があったからでしょう。やはりナギは
เราก็ถือว่าเขาอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลอย่างสมบูรณ์แล้วนะ
完全に政府の駒にされてしまったと考えるべきなのでしょうね。
โอเค นะครับ ก็สำหรับใน part นี้ก็คงจะตัดไว้ ตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวยังไง เรามาต่อ phase 7กันใน part หน้านะครับผม สำหรับ ใน part นี้คงต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ